สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา unboxing ของจาก Shopee กันค่ะ นี่นะคะเป็นโปร 10.10 นะคะที่เราไป F มาก็คือเสียหายไปหลายบาทเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิดถุงนะคะว่าเราช้อปปิ้งอะไรไปบ้างก็คือมีตั้งแต่ของกินยันของใช้ก็คือ F ทุกอย่างที่อยากได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ กันที่อย่างแรกเลยนะคะ อะไรกันดี อันนี้แล้วกัน ก็คืออันนี้น่าจะเป็นที่ห้อยโทรศัพท์นะคะ ทุกคนเราสั่งที่ห้อยโทรศัพท์ไป นี่ทุกคน ภูมิใจนำเสนอเพราะว่าเราสั่งทำเป็นชื่อน้องจางเจียหยวนของเรานั่นเอง แกะไม่ออก อ๋อ นี่ทุกคน ทุกคนเห็นไหม ZJY จางเจียหยวนเราสั่งทำเป็นชื่อน้องเดี๋ยวเราจะไปห้อยกับเคสน่ารักมากทุกคน 29 บาทร้านนี้ ถ้าจำราคาไม่ผิดนะ ก็มาต่อกันที่อย่างที่สองเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าสั่งอะไรมา บาปีกนกค่ะ ทุกคนดิฉันสั่งบาปีกนกมา ในราคา 9 บาท ก็คือเห็นมันลดก็คือไม่รู้อ่ะ ก็คือสั่งมาเล่นๆ 9 บาททุกคน <laughs> แล้วก็อย่างที่3นะคะ จริงๆฉันสั่งอะไรมา อ๋อ อันนี้ทุกคน ไฟนะคะ อ๋อ นี่ทุกคน มันเป็นอย่างนี้ มันก็หนีบกับโทรศัพท์เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายงานได้ 35 บาทนะคะ ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเก็บอะไร อ้าวทุกคน หมวก หมวก อุ้ย ใส่ยังไงอะ เดี๋ยวก่อน ทุกคน ดูน่ารักมากเลยราคา52 บาททุกคน เดี๋ยวก่อนนะ โอ๊ยมันใส่ยังไงอะโอ๊ย ใส่ไม่เป็นอะเดี๋ยวค่อยไปลองใส่นะคะทุกคน52 บาทมาต่อกันที่อย่างที่5เลย อย่างที่5ว้าว อ๋อ แมสนะคะ ไม่มีอะไร แมส สีขาวกับสีดำ สั่งมาเล่นๆอันละบาท ไม่มีอะไรทำ มาต่อกันที่อย่างที่6เลย อย่างที่6นะคะ อ๋อ ทุกคนอันนี้คือ ของกินนะคะ ถั่วค่ะทุกคน1 บาทนะคะ1 บาท ก็คือ เอามากินเล่น ต่อไปนะคะที่7กันเลย
อย่าง
อย่างที่7ของกินอีกแล้วค่ะทุกคน มันคือ น้ำพริกนรกค่ะ1 บาททุกคนน้ำพริก ก็คืออยากกินก็เลยสั่งมาอุ้ยน่าจะอร่อยอ่ะเห็นแค่นี้ก็น่าจะอร่อยแล้ว เดี๋ยวกินแล้วมารีวิวค่ะ อย่างที่8กันเลยค่ะ อ๋อ อันนี้คือไอ้นี่ทุกคนสั่งไอ้นี่มา ที่เป็นก้านเทียนหอมมาทุกคน อุ้ยแพ็กเกจจิ้งดีมาก ในราคา9 บาทนะคะ อันนี้คือชื่อกลิ่นที่เราสั่งมานะคะก็คือกดมามั่วๆกลิ่นกองหอมมาก9 บาททุกคนถูกมาก เดี๋ยวจะให้ดู ว้ายตายแล้วทุกคน ในราคา9 บาทแพ็กเกจจิ้งดีมาก อุ้ย ดูดิ ดีมากทุกคน